กลับมาที่เรื่องนี้
ค่ะ
<laughs> ย้อนกลับไปอาทิตย์ที่แล้วย้อนกลับไปเมื่อปลายอาทิตย์ที่แล้วนี่คุณแมวสาว
ค่ะ
บวนทั้งสบคสบคก็คือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะ
ใช่ค่ะ
บวนทั้งสบค
อืม
ร้อนฉ่าทั้งทำเนียบรัฐบาลเลย
ค่ะ
เรื่องของเรื่องระดับพี่ๆ
อืม
ของวงการธุรกิจโรงแรมในเมืองชลในพัทยา
อืม
อย่างเช่นอย่างเช่นสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
อย่างเช่นพี่ๆที่สมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาอย่างเช่นพี่ๆที่สมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกดังนี้เป็นต้น
อืม อืม
เขาก็แตะมือกันออกมาฟ้องสังคมฟ้องว่ามีคนเดินเก็บค่าหัวคิวจากโรงแรมที่อยากจะเข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
State Quarantine สถานที่กักตัวผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศนั่นแหละ
อืม มีเก็บค่าหัวคิวในยามวิกฤตแบบนี้อีกหรือ
จริงๆนะจริงๆนะรัฐบาลก็ตั้งงบจ่ายให้กับโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการถูกแสนถูก
พันเดียวเอง
วันละ หนึ่งพัน ต่อหัว
นี่รวมอาหารสามมื้อบวกที่พักนะคะ อาหารสามมื้อบวกที่พัก
ที่พักอาหารสามมื้อ
ค่ะ
พนักงานดูแลเสร็จสรรพเรียบร้อย
พันหนึ่ง
วันละพันต่อหัว
ต่อคน ใช่
หักค่าอาหารสามมื้อก็แทบจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว
บางที่เขาบอกบางทีก็ไม่ไหวนะ
แล้วก็โรงแรมพวกไม่อยากจะรับกันนักหนาหรอกถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ปรากฏว่าไอ้คนที่เดินเก็บค่าหัวคิวโรงแรมที่อยากจะเข้าร่วมโครงการเขาบอกว่าถ้าจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้เลย
หมายความว่าหัวละพันต่อวันใช่ไหม
ใช่ก็หักไปให้เขาสี่ร้อย
ถ้าแบ่งออกมาถ้าทอนออกมา สี่ร้อย
สามร้อยถึงสี่ร้อยโหเยอะอ่ะโหดร้ายจังเลยอ่ะ
สี่ร้อยกลมๆสี่ร้อยได้เลยเดี๋ยวเขาจะเคลียร์สบคให้
โรงแรมนี้ชื่อจะไปอยู่ใน
โอ้โห
ในบัญชีของสบคทันที
โอ้โหในบัตรดลในบัตรดลยิ่งกว่าประชาแตก
โหดเนอะ ใช่ร้อง
นายกควันออกหู
ร้องถึงสบคค่ะ
ไม่แค่นั้น ไม่แค่นั้นนะเมื่อวานเมื่อวานพี่ศรีเจ้าเก่าขาประจำ
ค่ะ ศรีสุวรรณจันยา
พี่ศรี
อืม
ออกมาซ้ำอีกดอกหนึ่งบอกว่าไอ้คนเดินเก็บค่าหัวคิวโรงแรมเนี่ยมีอยู่จริงนะ
ค่ะ เออ
รู้ชื่อแล้วด้วย
เออ อยู่ในสบคนี่แหละ
ก็อยู่ในสบคถ้าไม่ใช่ข้าราชการถ้าไม่ใช่คนในสบคทำไม่ได้หรอก
ไม่มีใครกล้าหรอก
แล้วก็คนคนนี้รู้ชื่อแล้วด้วย
มีอักษรย่ออืม
ชื่อย่อว่า
พอพาน
พอพาน
ใครอะ
พอพานสบค
พอพาน อยู่ในสบค ใครอะ
<laughs> ขณะเดียวกันพลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
เมื่อวานก็ออกมาบอกว่าไอ้เรื่องคนเดินเก็บค่าหัวคิวโรงแรมเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
เพราะพลโทคงชีพลงไปเก็บข่าวลงไป
ลงไปคลุกคลีเก็บข้อมูลมา
เก็บข้อมูลด้วยตัวเอง
เออ ก็เลยได้ฟังได้ยินมากับตัว
พลโทคงชีพบอกว่า ท่านนายกลุงตู่กำลังสั่งเช็คบิล
อืม ค่ะ
เอาละครับเรื่องนี้ต้องขยาย
ค่ะ
เราจะไปกันที่
พลโทคงชีพตันตรวานิชค่ะ โฆษกกระทรวงกลาโหม ไหนๆลงไปพื้นที่แล้วนะคะ มาแฉกันสักนิดนะคะ สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัย คุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับพลโทคงชีพครับพลโทคงชีพไปเก็บข้อมูลจาก นายกสมาคมโรงแรมภาคตะวันออกใช่ไหมครับที่ยืนยันว่ามีคนเดินเก็บหัวคิวจริงๆนะครับ
เออเรื่องนี้น่าจะมีมูลนะครับเพราะว่าจากการได้ไปพบปะพูดคุยแล้วเนี่ยนะครับก็ทราบว่ามีการไป ติดต่อจริงนะครับแล้วก็มีการไปเรียกเรียกเรียกเก็บเปอร์เซ็นต์จริงนะครับ
อือหือ ครับ
ครับ
ครับเรียกเก็บจริงเป็นข้อมูลจากสมาคมไหนนะฮะจะพอพอเปิดเผยได้ไหม
สมาคม สมาคมอุตสาหกรรมโรงแรมภาคตะวันออกกับสมาคมธุรกิจโรงแรม
อ๋อครับครับครับ
ทางทางพัทยาเมืองพัทยานะครับ
อ๋อทางพัทยาก็ ก็ได้คุยกันก็ได้คุยกันซึ่งเขาก็เปิดตรงๆว่ามีคนมาเดินเก็บจริงๆและผมเชื่อว่าคนให้ข้อมูลบรรดาโรงแรมในชลบุรีในพัทยาเขาก็รู้
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
คนเก็บข้อมูลคนคนที่มาเก็บหัวคิวนั้นเป็นใครมาจากไหนเขาบอกด้วยไหมครับ
เออเขาก็มีชื่อสั้นๆนะครับแล้ว
ชื่อ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราอยู่ในระหว่างของการให้ข้อมูลกับตำรวจอยู่นะครับ
สั้นๆ
อ๋อกำลังติดตามอืม
เพราะว่ามันก็มี อ่ากำลังติดตามตรงนี้เราก็ขอขอสงวนไว้นิดนึงแต่ว่าก็เรียนนะครับว่าว่ามีจริงมีจริงนะครับ
ได้ครับ ครับ
ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า โรงแรมที่ที่ ดำเนินการอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มีส่วนไหนบ้างที่ไปเสียประโยชน์ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่เขาติดต่อที่จะรับเพิ่มเนี่ย โดยใครใครไปติดต่อ
ครับ
นะครับแล้วก็
ค่ะ
เรียกอะไรไว้นะครับเราก็จะดูถึงความเชื่อมโยงทั้งหมดตอนนี้เข้าใจว่าทาง
ครับ ครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ปปทเนี่ยเขาลงไปเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ
โอเค
ค่ะ
ครับ
แต่จากการที่ผมได้พูดคุยก็ก็รับทราบว่าเรื่องนี้มีจริงนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วบุคคลนี้เชื่อมโยงกับคนอะไรในกลไกของสบคด้วยไหมคะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ทราบนะครับก็ต้องไปดูว่าจากการสืบแล้วเนี่ยมีการเชื่อมโยงอะไรบ้างนะครับเชื่อมเชื่อมโยงกับใครบ้างก็ขอให้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนิดหนึ่งนะครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับครับ
ข้อมูลของพลโทคงชีพสอดคล้องกับข้อมูลของคุณศรีสุวรรณจรรยาไหมครับสอดคล้องกันไหมฮะ
เออผมยังยังไม่ได้อ่านเลยครับว่าของคุณศรีสุวรรณท่านว่าไงเห็นว่าเมื่อวานท่านไปขยับท่านว่าไงครับ
ครับ ครับคุณศรีสุวรรณเปิดชื่อคนเก็บหัวคิวละ
อืม
ชื่อย่อพอพานชื่อชื่อย่อพอพานสอดคล้องกันไหมครับชื่อย่อพอ
อ๋อเร็ว อ๋อ
ถามแค่สอดคล้องกันไหมคะว่ามันเป็นข้อมูลเดียวกันไหมคะ
พาน
อ๋อมีมีมีครับของของคุณ
อ๋อมีด้วยนะชื่อย่อพอพานก็มีนะอืม
ของ อ่าของคุณศรีสุวรรณคงได้น้อยอ่ะครับผมเพิ่งได้มารายเดียวแต่ตอนนี้เรารู้แล้ว
อ๋อนี่แสดงว่ามีหลายราย
เดี๋ยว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 ข้อมูลของพลโทคงชีพข้อมูลของพลโทคงชีพได้มาเป็นขบวนการเลยใช่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยว มีหลายอักษร
เอ่อ
ประกอบด้วยกี่คนฮะประกอบด้วยกี่คน
ย่อ
ตอนนี้ก็มีอยู่ห้าหกคนนะครับ
ห้าหกคน
ห้าหกคน
ห้าหกคนครับแต่ก็คงจะเดี๋ยวเขาทยอยส่งขึ้นมาก็ก็น่าจะมีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ว่าขอขอให้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ก่อนดีกว่านะครับ
ครับได้ครับ
ไม่อยากไปไปไประบุว่าเขาเป็นอะไร
ได้ครับ ครับ
นะครับขอให้เป็นการ
ครับได้ครับได้
แล้วก็ดูความเชื่อมโยงนิดนึง
ครับทางทางกลุ่มโรงแรมที่เขาให้ข้อมูลนั้นนั่นนะครับเขา เขาสามารถเก็บหลักฐานอะไรไว้ได้บ้างเช่นมีคลิปบันทึกการเข้าพบพูดคุย
โอนเงินหลักฐานโอนเงิน
มี มีคลิปแอบอัดเสียงสนทนาเรียกรับหรืออะไรประมาณนั้นมีอะไรไหมฮะที่เป็นหลักฐานนะ
คือมันก็มีข้อความที่เขาทิ้งไว้นะครับมีหมายเลขโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วผมเชื่อว่ามันหาตัวไม่ยากหรอกครับเพราะว่า ในสถานที่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีกล้องวงจรปิดมีอะไรอยู่ด้วยนะครับซึ่ง
มีกล้องของโรงแรมอยู่
มีหลักฐานละ
หลักฐานอย่างนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าเราต้องเรียนนะครับว่าการทำ state quarantine เนี่ยก็คือการ ควบคุมโรค
ใช่ค่ะ
ที่มาจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะคนไทยวันนี้เรายังไม่ได้เปิดน่านฟ้าให้ชาวต่างชาติเข้ามาดังนั้นเมื่อเราคุมภายในประเทศได้แล้วได้ดีแล้วนะครับ เราก็เปิดให้ทางต่างประเทศเนี่ยคนไทยที่ตกค้างอยู่ต่างประเทศอีกจำนวนมากเนี่ยนะครับเข้ามา อันนี้เราก็พยายามเร่งให้เข้ามาให้เร็วเพราะว่าคนไทยตกค้างอยากกลับบ้านเยอะนะครับขณะนี้ก็ต้องเห็นใจนะครับพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย มีปัญหาเพราะว่าตอนนี้เหมือนเป็นพลเมืองชั้นสองด้วยครับนะครับเพราะเราได้รับการดูแลค่อนข้างจะจะจะต่ำกว่าพลเมืองของประเทศเขานะครับเขาก็อยากกลับมาเพื่อจะมา ประเทศเราเราก็เลยเปิดนะครับขยายให้ให้ขีดความสามารถในการรับคนไทยได้มากขึ้นถึงวันละสี่ร้อยคนซึ่งขณะนี้กระทรวงต่างประเทศก็เปิดให้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ทยอยเข้ามาครับก็เข้ามาทุกวันนะครับวันละสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย
ครับ
นั้น เราก็คิดว่าเราต้องมีโรงแรมอยู่ทั้งหมดเนี่ยถ้าสี่ร้อยคูณสิบสี่วันเนี่ยแล้วก็บวกอีกสองวันทำสะอาดนะครับก็ประมาณสัก หกพัน กว่าเกือบ เจ็ดพัน ห้องนะครับ
ครับ
เนี่ยเรากำลังหาโรงแรมอย่างเงี้ยแต่แต่ขณะนี้พอแล้วนะครับคิดว่าเพียงพอแล้ว
อ๋อตอนนี้พอแล้วนึกว่าต้องการเพิ่มไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้วแล้วเราก็ขอบคุณผู้ประกอบการโรงแรมด้วยนะครับที่ได้กรุณา นำโรงแรมเข้ามาร่วม เข้าทำ state quarantine กับเรานะครับแล้วก็เราก็ต้องการให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รับประโยชน์เต็มที่นะครับจากค่าใช้จ่ายที่เขาควรจะได้รับและในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องการให้คนที่เข้าพัก กักควบคุมโรคเนี่ยนะครับได้ประโยชน์จากค่าใช้จ่ายที่ได้รับอย่างเช่นค่าอาหารค่าที่พักนะครับเต็มๆนะครับเพื่อให้เขาเหล่านั้นไม่เครียดด้วยนะครับผมเรียนว่าไม่เครียดแล้วก็ต้องเรียน พี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า คนเหล่านี้ไม่ใช่คนป่วยนะครับเขาเป็นผู้ที่เข้ามากักตัวควบคุมโรคนะครับในระหว่างรอกักตัวควบคุมโรคฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เข้าใจก็ด้วยนะครับ
โอเค
ก็
ครับ
นะครับ
ครับครับผู้ถูกคงชีพกระซิบนิดนึงสิครับขบวนการ ห้าหก คนที่ไปเดินเรียกเก็บค่าหัวคิวจากโรงแรมมันนะครับเป็นคนในพื้นที่หรือคนจากกรุงเทพนะ
เอ่อยังไม่สามารถระบุได้นะครับผมคิดว่ามีทั้งสองส่วนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปิดให้ทำเป็นโรงแรม State Quarantine เนี่ยนะครับเอ่อเราเปิดเว็บไซต์ทางกระทรวงสาธารณสุขเปิดเว็บไซต์ให้ลงไปในนั้นนะครับเพื่อให้โรงแรมที่มี
ครับ
ความประสงค์ที่จะเข้าร่วม
ครับ
ค่ะ
โครงการเนี่ยนะครับ
ครับ
ลงไปในเว็บไซต์ผมเข้าใจว่าเขาอาจจะไปได้ข้อมูลจากเว็บไซต์แล้วก็ไปติดต่อล่วงหน้านะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องดูว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไร
อืม
ครับ
มากไปกว่านี้หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับที่เขาไปติดต่อครับ
ครับ ครับและ
ก็ต้องไปดูด้วยครับ
ครับเรื่องนี้ถูกส่งเข้ามือตำรวจหน่วยไหนครับสอบสวนกลางกองปราบหรือว่าหน่วยไหนนะฮะ
ท่านผบ.ตำรวจก็รับทราบครับมีหลายหน่วยงานที่ลงไปทำงานนะครับทางทางตำรวจก็ลงไปทำงานทางปปทเขาก็ลงไปทำงาน
โอ้ ครับ
นะครับด้วยครับก็คงหลายหน่วยงานก็คงเดี๋ยวก็คงข้อมูลก็คงชนกันนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ ดูรูปทรงแล้วน่าจะสรุปและเปิดแถลงชี้ชัดเลยว่าเป็นใครเป็นใครได้สักใช้เวลาอีกนานไหมคะ
ผมคิดว่าให้ทางตำรวจเขาทำงานนิดหนึ่งครับก็เขาจะได้ดูถึงความครอบคลุมความเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับ
อืม
ครับ
เวลาเปิดขึ้นมาแล้วจะได้
ครับ
ดูว่ามีใครเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะครับ
ครับ ครับครับแถลงผลในการตรวจสอบเร็วก็ดีนะฮะพลโทคงชีพจะได้รัฐบาลจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแร้งกาทางการเมืองนะฮะ
ครับ เอ่อผมคิดว่าเรื่องนี้รัฐบาลก็ไม่ได้เป็น เกี่ยวข้องกับแรงกาอะไรเนี่ยนะครับถ้าจะเป็นบุคคลเนี่ยจะเป็นบุคคลจะเป็นใครที่ไปเกี่ยวข้องเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ต้องเปิดมาก่อน
แต่ว่า ก็เรา
โอเค
อืม
เราก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของ
ครับ
ของการแสวงประโยชน์เอ่อเอ่อให้ร้ายกันใน
ครับ ครับ
ค่ะ
ขณะที่เรากำลังต้องการความรักความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ
ครับ โอเค โอเค
ค่ะ
โอเคได้ครับ
นะครับครับ
ได้ครับ กราบขอบพระคุณมากครับพลโทคงชีพครับ
ครับ ครับผมยินดีครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะพลโทคงชีพตันตระวานิชนี่ลงไปเก็บข้อมูลเองเลยนะ
สุดยอดเลย
เออ ถือว่าโอเคเลย
นานๆครั้ง
อืม
ทหารออกมารับเลย มี
มีมูลแล้วก็ห้าหกคนด้วย ไม่ใช่พอพานคนเดียว
พอพานก็เป็นหนึ่ง
อยู่ในชื่อนั้นแต่มีมากกว่านั้น
พอพานก็เป็นหนึ่ง
อืม ใช่ อืม <laughs> คุณศรีวรรณได้มาชื่อเดียวใช่ไหม มีมากกว่านั้น อืม
ย้อนกลับไปที่ต้นทางคุณธเนศ สุพรสหัสรังสีรักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะ คุณธเนศเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วก็ออกมาแจกข่าวออกออกมาฟ้องสังคมเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย โรงแรมใหญ่ๆหลายๆแห่งเขาไม่อยากจะเข้าร่วมโครงการ State of Quarantine หรอก
อืม
เพราะเพราะ รัฐจ่ายให้แค่หัวละพันต่อวัน
ค่ะ
อาหารสามมื้อค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าดูแลเรื่องความสะอาดอื่นๆอีกมากมายยี่สิบสี่ชั่วโมงและสิบสี่วันมันไม่คุ้ม
อืม
มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มและปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือโรงแรมไหนก็แล้วแต่ถ้าเปิดรับเข้าร่วม State Quarantine จะเสียอะไรครับ
ควอนตีน อืมลูกค้าเสียสิทธิ์
จะเสียสิทธิ์ ไม่ใช่จะเสียสิทธิ์การที่พนักงานจะได้รับความช่วยเหลือจากจากจากประกันสังคม
อ๋อใช่ ประกันสังคม เพราะว่าถือว่ายังไม่ตกงานยังมีงานทำยังไม่ขาดรายได้ อืม
ก็คิดกันซะอย่างนี้ไง
อืม
อ่ะถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเอาเอาเอาพักสักครู่เถอะครับ